สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมารีวิวลิลิเน็ตกันเนาะ ก็ลิลิเน็ตร่างนี้เนาะเป็นร่างแรกที่ออกจากตั๋วได้นะเดิมเนี่ยเขาจะมีร่างที่สามารถแลกใน พี วี พี ได้เนาะ แต่ว่าถ้าร่างห้าดาวร่างแรกที่ออกจากตั๋วได้เนี่ยจะเป็นตัวนี้เลย ก็ตัวนี้เนาะเขาเป็นสังกัดอรันคาแล้วก็เป็นสังหารควินซี่ โดยลิงก์ของเขาก็เป็นลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ไม่ได้สูงสุด ในส่วนของคัมภีร์ก็เขาไปใส่เขาไปใส่ skill เนาะก็ใส่เป็น เอส พี ช่องแรกช่องที่สองก็เป็น critical ช่องที่สามเป็น เอ ที เค ช่องที่สี่จะเป็นเลือดหรือพลังป้องกันก็ได้นั่นแหละแต่ชอบ ส่วนช่องสุดท้ายก็แนะนำว่ารีเป็น เอส พี หรือไม่ก็ critical นะแต่ถ้าจะเอาไปเป็นลิงก์ เอส พี ก็จะดีกว่า แล้วก็ในส่วนของ skill เนาะทั้งสาม skill การโจมตีปกติมีโอกาสทำให้ติดแผลฉกรรจ์เนาะแล้วก็ท่าไม้ตายเนี่ยจะติดได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ passive เนี่ยจะมีเพิ่มจำนวนหลบฉุกเฉินให้หนึ่งครั้ง แล้วก็สุ่มติดสถานะแผลฉกรรจ์ทุกๆห้าวิเนาะก็คือเขาเข้าไปเดินเดินเฉยๆยังไม่ต้องตีมอนก็ได้ก็มีโอกาสที่จะทำให้มอนเนี่ยติดแผลฉกรรจ์ได้เลย แล้วก็มีตีทะลุการ์ดด้วยเนาะ แล้วก็มีเพิ่ม damage การโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage ท่าไม้ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นลิงก์เนาะแล้วก็ทีมปาร์ตี้ที่เป็นอลันคาสีเขียวเหมือนกับเขาเนี่ยก็จะเพิ่ม damage ของ skill ให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม hit ของ skill หนึ่ง hit เพิ่มระยะเวลาติดสถานะผิดปกติ สอง วิ แล้วก็เมื่อมอนเนี่ยติดแผลฉกรรจ์เนาะเขาจะเพิ่ม damage ทั้งหมดอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ มี super armor เนาะแล้วก็มีตีทะลุ barrier ด้วย ตัวลิลิเน็ตเนี่ยเขาจริงๆเขาเป็นตัวที่เอาไว้ลงสังเวียนด้วยเนาะ เพราะว่าสังเวียนเขาเนี่ยในเลเวล ในเลเวลสอง เขาจะมีเพิ่ม ระยะหลบฉุกเฉินเข้ามาด้วยเนาะ แล้วก็แบบมีเพิ่มฮิตของ skill มีอะไรเงี้ย คือมันค่อนข้างเป็นตัวที่เอาไว้ลงใน arena ได้ดี แต่เดี๋ยวเราต้องไปดู gameplay ด้วยเนาะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องประดับเนาะ ก็เขาไม่มีตีมุดดิน แล้วก็ถ้าเกิดรำคาญมอนเราก็อาจจะใส่ไปเนาะ แล้วก็มีเพิ่มใส่เพิ่มท่าไม้ตายก็ได้ถ้าอยากให้ท่าไม้ตายเขาแรงๆ แต่เราจะไม่ใส่ก็ได้นะ เพราะถ้าเราลงดัน พี วี อี ทั่วไปเนี่ย ถ้าเราปล่อยท่าไม้ตายไปแล้วบอสไม่ตายเนี่ยลิลิเน็ตเขาติดแผลฉกรรจ์เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้บอสเนี่ยสวนท่าไม้ตายกลับมาไม่ได้ ก็อาจจะไม่จำไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ อยากให้มันทีเดียวตายขนาดนั้น หรือจะใส่เป็นลูกบอลกะโหลกนะ แล้วก็ถ้าเกิดอ่ะเคยเป็นเก้าอี้เอสปาดา หรือถ้าเกิดใครมีเนาะของ ถ้วยบดชา ไม่ใช่ถ้วยบดชา ถ้วยชาคลาสสิกเนาะ ทีครับ ก็ใส่ไปได้เนาะ ของอลันคาเอสปาดา หรือถ้าเกิดแบบไม่ได้อะไรมากก็ใส่หมวกก็ได้ ก็ได้ทั้งแบบตีปกติก็แรงขึ้นด้วยเนาะ แล้วก็เพิ่ม เอส พี เข้าไปด้วย อย่างหมวก โดยเราก็ใส่เป็นเก้าอี้เอสปาดาหมวก แล้วก็ลูกบอลกะโหลกแล้วกัน ในส่วนของลิงก์เนี่ย ก็แล้วแต่ชอบนะ ถ้าอยากรี skill เร็วๆ ก็ใส่ลด cooldown ไป ถ้าอยากให้แรงเราก็ใส่พวกเพิ่ม damage skill หรือว่าเมื่อเลือดเต็ม แต่ถ้าเมื่อเลือดเต็มเนี่ยมันก็จะได้ในเรื่องของท่าไม้ตายด้วยนะมันก็จะแรงขึ้น หรือบางคนก็อาจจะใส่พวกลิงก์สองอย่างเนาะอย่างเช่นแบบถ้าจะเน้นแรงอย่างเดียวก็อาจจะแบบกินโจเงี้ยมันได้ทั้งเพิ่ม damage skill แล้วก็เลือดเต็มเพิ่ม damage หรือจะใส่แบบลิงก์คู่อย่างไอเซนเหมือนกันก็ได้เนาะแบบได้ทั้งรี skill แล้วก็แรงด้วยเนาะก็ค่อนข้างแล้วแต่เลย แต่โดยหลักๆเนี่ยเราก็คงใส่เป็นลด cooldown ไปมันจะง่ายที่สุดเนาะ เพราะเราเน้น skill เนี่ยเราก็ใส่ นะเราก็ใส่เป็นลด cooldown ไปเลย สิบสองเปอร์เซ็นต์ หมดเลยเนาะแต่เดี๋ยวเราไปลงน้ำหอมเหล็กดู นะเราก็จะไม่เอาเพื่อนไปเนาะเราก็ลงไปแค่ใบเดียวพอ นะเดี๋ยวเรามา เคลียร์มอนก่อน ลิลิเน็ตเนี่ยเราไม่เคยใช้มาก่อนนะเพราะเพิ่งได้มา ไม่ได้ใช้ตีมดินมาซะด้วย เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวมาดูการโจมตีของเขากันเนาะ ก็การโจมตีปกติเนาะก็เป็นสีแดงโดยการโจมตีของเขาเนี่ยก็ไม่ได้กว้างมากมายอะไรเนาะแล้วก็เคลื่อนที่มาด้านหน้าเรื่อยๆด้วย skill หนึ่ง skill หนึ่งเนี่ยเป็นยิงเซโร่นะก็เน้นด้านหน้าแบบไกลเนาะค่อนข้างไกลเมื่อกี้จากที่ไปใช้โดนมอนมาเนี่ยมันไกลอยู่แต่ว่าแคบ แคบมาก เพราะว่ามันกว้างกว่าเซโร่ที่เราเห็นแอนิเมชันเนี่ยนิดหน่อยไม่ได้กว้างกว่าเยอะ ส่วน skill สอง skill สองเนี่ยไม่ชอบเลยเพราะว่ามันเป็น skill พุ่งแบบ ทำดาพุ่งทำ damage ที่มันก็ไม่ได้กว้างแล้วมันก็ค่อนข้างออกช้า กว่าเหมือนเขาจะล้มตัวถลาไปอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ skill สาม skill สามเป็นทั้งจ่อเนาะก็ทั่วๆไป แต่เราว่า skill หนึ่งเขาก็แคบมากแล้วก็ skill สองก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่เนาะมันก็จะใช้ยากหน่อย คือ skill หนึ่งเนี่ยเขาเน้นไกลอย่างเดียว ตัวละครที่อยู่ไกลๆเนี่ย มันโดนเนาะแต่ว่า เนี่ยอย่างเงี้ย ให้ลอง เนี่ยมันมันถึงนู่นเนาะแต่ว่า ความกว้างเนี่ยไม่มี skill หนึ่งจริงก็ คือ มันก็เหมือนจะดีนะแต่ว่าพอไม่มีความกว้างเนี่ยมันก็ลำบากหน่อยเพราะว่ามันไกลอย่างเดียว ส่วน skill สองเนี่ยมันก็ไม่ได้จริงๆมันก็ไม่ได้แคบมากเนาะแต่ว่า เราว่าจังหวะการออกมันไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่มันก็อาจจะรู้สึกว่าแบบมัน มันเหมือนมีจังหวะอึกนิดนึงก่อนที่เขาจะปล่อยแบบทิ้งตัวลง ก็เลยรู้สึกว่าช้าไปหน่อยแต่ skill หนึ่งก็ค่อนข้างแคบพอสมควร ยิ่งถ้าอยู่ใกล้ตัวเขามากๆ skill สองยิงก็ไกลนะเมื่อกี้ถลาตัวมาแถวนี้มอนตรงนี้ก็ตายอยู่นะ อันเนี้ยเรายืนเฉยๆยังไม่ได้ทำอะไรเนาะเขาติดแผลจากกันไปละ skill หนึ่งเนี่ย โดนแค่อย่างเงี้ย โดนนิดหน่อยไม่ตาย แรงไม่พอ คือมันแคบไปใช้ยากอยู่ แต่ว่าถ้าเล่นใน arena เราว่ามันก็พอจะโอเคในระดับหนึ่งเนาะเพราะว่ามันเน้นความไกล แต่พอมันไม่มีกว้างมันไม่ค่อยกว้างด้วยเนี่ยมันก็รู้สึกว่า มันก็ใช้ยากอยู่ ก็ใช้ได้แบบเนี้ย ไม่ค่อยขนาดนั้นเดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายกัน ท่าไม้ตายก็รู้สึกจะเป็นฉากในการ์ตูนปะ ฉากนี้ไหม ก็แรงในระดับหนึ่งเนาะเพราะเราไม่ได้ใส่เพิ่มท่าไม้ตายก็เลือดเหลือประมาณครึ่งหลอด แต่ว่าเขาอย่างที่บอกเนาะเขามีข้อดีคือปล่อยไปเนี่ยบอสมันสวนท่าไม้ตายกลับมาไม่ได้อยู่แล้วเพราะเขาจะติดแผลฉกรรจ์ก่อน เราก็รีบตีให้บอสตายก่อนที่เขาจะหายติดนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเปรียบเทียบกัน อ่ะก็ถ้าเป็นสังหารควินซี่สีเขียวตอนนี้เนาะมีทั้งหมดสี่ตัวละครด้วยกันเนาะซึ่งตัวที่เหมือนเขาเลยรู้สึกจะเป็นซาซาคิเบะ ซาซาคิเบะร่างร่างเด็กเนาะร่างร่างวัยรุ่น ก็ถ้าเทียบ gameplay เราว่าซาซาคิเบะน่าจะดีกว่าแล้วก็มีประโยชน์มากกว่าด้วยลิลิเน็ตเนี่ยประโยชน์มันไม่ค่อยได้แบบได้ใช้เท่าไหร่เพราะว่ามันแบบมันเน้นเล่น arena เนาะซึ่ง ถ้าถามว่าเล่น arena จะดีไหมเราว่าก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วยนะเพราะว่า ตัวเขาเองเนี่ย gameplay มันไม่ได้กว้างมากไม่ได้แบบเออมีความกว้างอะไรขนาดนั้นมันก็ทำให้ใช้ยากอยู่เหมือนกันในการเล่นสังเวียน เราเลยรู้สึกว่า ก็ไม่ค่อยน่าได้ใช้นะเพราะสังเวียนเราก็ไม่ค่อยเห็นคนใช้ลิลิเน็ตไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน คือเราอาจจะสุ่มไม่ค่อยเจอเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เพราะว่า ด้วย gameplay ของเขาเองแล้วก็ความแรงของเขามันก็ธรรมดาทั่วไปเนาะแต่ว่าจริงๆเขาก็มีข้อดีตรงที่ว่าเขาสุ่มติดสถานะแผลฉกรรจ์ได้เนี่ยมันก็ป่วนได้พอสมควรเนาะในสังเวียนแต่ว่าถ้าเอามาเล่นดันทั่วไปอ่ะเรามองว่า เฉยๆไปหน่อยออกแนวไม่ค่อยแบบ ใช้ยากด้วยเพราะว่า gameplay เนาะ แต่ว่าความแรงความอะไรอ่ะเราว่าถ้าอัพหรืออะไรเงี้ยมันก็โอเคอยู่อาจจะอัพแค่น้ำหอมสิบอะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าใช้ได้ลงดันน้ำหอมอะไรเงี้ยไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าเทียบว่าถ้าเรามีซาซาคิเบะนะ คือซาซาคิเบะเนี่ยเขาจะเป็นตัวเพิ่ม drop หยาดน้ำแล้วก็น้ำหอมไปในตัวซึ่งมันมีประโยชน์มากกว่าถ้าใช้ซาซาคิเบะลงลิลิเนตมันไม่ได้ไม่ได้มีเพิ่ม drop อะไรเพราะฉะนั้นมัน มองว่าถ้ามีซาซาคิเบะก็ใช้ซาซาคิเบะลงเพื่อได้ drop เพิ่ม ลิลิเนตเนี่ยมันเอามาใช้แบบ อาจจะลงหอคอย ในบางชั้นเนาะที่อาจจะแบบต้องการสังกัดอลันคาแล้วเป็นสังหารควินซี่อะไรประมาณนั้นมากกว่า หรือแบบอย่างนิลูกะหรือลูเคียเองอะถึงมันจะเป็นตัวตีไกลเนาะมันก็ จริงๆเราว่ายังดีกว่าลิลิเนตด้วยด้าน gameplay เนาะ ลิลูกะเนี่ยเขาจะเป็นสายตีปกติมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าลิลิเนตเนี่ยจากการที่เล่นก็รู้สึกไม่ค่อยชอบ gameplay เขาเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยละกันอ่ะก็สำหรับลิลิเนตตัวนี้เนาะก็เป็นห้าดาวตัวแรกของเขาเนาะ ที่ออกจากตัวที่แบบออกจากตัวได้เนาะ ก็เป็นร่างที่ gameplay เราว่าไม่ค่อยดีขนาดนั้นเนาะเพราะว่าท่าหนึ่งก็ไกลแต่ว่าค่อนข้างแคบ ท่าสองก็ดูจะกว้างนะแต่ว่า ออกค่อนข้างช้าจังหวะมันแบบไม่ได้ออกกดปุ๊บออกปั๊บขนาดนั้น แล้วก็ท่าสามก็ทั่วๆไปเนาะก็ทั้งจอมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร แต่ตัวเขาเนี่ยเหมือนอย่างท่าหนึ่งเนี่ยมันไกลก็เหมือนเอาไปเล่นใน arena มากกว่า ถ้าเล่นพวกดันลงปกติอะไกลเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น เพราะว่าถ้าเกิด skill เขาไกลอย่างเดียวแล้วมันไม่กว้างอะบางทีมันเก็บมอนได้ไม่หมด มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเนาะ ก็เลยรู้สึกว่า skill เขาถ้าเล่น พี วี อี อ่ะมันไม่ค่อยดีขนาดนั้นใช้ยากด้วย แต่ว่าก็เป็นตัวที่กลางๆเนาะตัวอาบิเขาก็แรงใช้ได้ มันก็ทำให้ตัวเขาอ่ะค่อนข้าง อาบิเนี่ยดี แต่ gameplay ก็ทำให้เหมือนแบบไม่ได้น่าสนใจสักเท่าไหร่สำหรับลิลิเน็ตเนาะแล้วก็ตัวเขาเองอ่ะมีประโยชน์แค่เรื่องว่าเขาเป็นสังหารควินซี่ เท่านั้นเลย เพราะว่าตอนนี้ตัวละครสังหารควินซี่เนาะที่เป็นสีเขียวเนี่ยตอนนี้มันยังมีตัวละครค่อนข้างน้อย ก็อาจจะได้ใช้ในหอคอย หรืออะไรพวกนี้มากกว่า แต่ก็หลักๆก็คงไม่ค่อยได้ใช้หรอก เพราะสังหารควินซี่ตอนนี้เนี่ย มันก็ยังไม่ได้มีดันที่ต้องใช้เขาเยอะมากมายอะไรเนาะ แล้วบางทีเราก็ใช้ตัวละครสีเขียวที่แรงๆ โดยที่ไม่ต้องสังหารเลยก็ได้เหมือนกัน มันก็เลยให้ความรู้สึกว่าก็ไม่ได้จำเป็นมากเนาะ ก็ได้ได้มาก็อาจจะเอามาลองเล่นเล่นๆหรือ ใช้เล่นแก้เบื่อมากกว่า เพราะว่าตัวเขาเองก็ลิงก์ก็ทั่วๆไปด้วยเนาะ ก็เอามาเป็นลิงก์ก็ได้อยู่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็โดยรวมก็สมกับเป็นตัวละครแบบปกติเนาะที่ออกจากตัวได้ก็เหมือนเอามาเก็บเพชรแล้วก็เอามาใช้ได้อยู่เนาะสำหรับลิลิเน็ตไม่ได้ไม่ได้แย่เนาะ คืออาบิแรงอย่างที่บอกเลย แต่ว่าติด gameplay นิดหน่อยเท่านั้นเอง ว่า gameplay มันอาจจะใช้แล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยลื่นไหลขนาดนั้น เพราะว่า มัน skill มันไม่ได้แบบปุ้งเดียวตายได้ขนาดนั้น เพราะถ้าไม่เล็งดีๆท่าหนึ่งก็อาจจะไม่โดนเลยก็ได้เหมือนกัน ก็อาจจะใช้ยากไปนิดหน่อยสำหรับท่าหนึ่งแล้วท่าสองก็ช้าหน่อย ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ ลิลิเน็ตก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย